สวัสดีครับ ญาติธรรมและลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย วันนี้ผมเพิ่งกลับเข้ามาที่พัก ที่สกลนะ ก็ มาที่นี่ก็ไปดูทั้งที่สถานธรรม กำลังขุดบ่อ แล้วก็ปลดล็อกลูกปลดล็อกลูกศิษย์ห้าคน ก็พรุ่งนี้ก็เสร็จงานแล้ว วันที่แปดก็กลับแล้ว ก็เดี๋ยวกลับไปโคราชคืนหนึ่งแล้วก็ เข้าเทศสถิต พอดีว่างๆเขียนหัวข้อธรรมะไว้ก็เลย ขอทำคลิปสักหน่อยนะฮะ อืม ก็ เห็นนะฮะผมหาหัวข้อธรรมก่อน คือ มันมีหลายอย่างนะที่เรายังถูกสอนกันแบบผิดๆอยู่ อาจารย์เอาปัญญา มาให้เพื่อพวกคุณจะได้ เข้าใจธรรมะ นะฮะเพราะอาจารย์เน้นตัวอวิชชาและตัวมโนกรรมหรือสัตตนังหรือนายช่าง นะฮะหรือไอ้ตัวหลงนั่นแหละ หลงสร้างภพภูมิ เพราะสิ่งอย่างอื่นอาจารย์จะไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ นะฮะ เพราะผมจะเปิดดวงปัญญาให้คนและให้เห็นหนทางแห่งการหลุดพ้น ถ้าใคร แน่นๆมาก็จบกิจได้เลยนะฮะแต่ถ้าทุกคนทุกหมู่เหล่าเรียนรู้ได้หมดเลย ไม่ต้องจะปฏิบัติมามาก หรือไม่เคยรู้เรื่องธรรมะเลย ก็มีสิทธิ์ได้ทุกคนขอแค่ไปใจเปิดรับนะฮะ ธรรมะผมเหมือนธรรมะของพระเจ้าไม่มีแบ่งชนชั้น สอนได้ตั้งแต่ คนจนอย่างคนรวย นะฮะ แล้วก็ทุกคนมีอยู่แล้วในมนุษย์ทุกคน คุณไม่ต้องทำอะไร แค่อาจารย์ชี้เข้าไปในจิตในใจของคุณ วันนี้ก็พยาบาลครู นะฮะที่มาเรียนครูสองคน พยาบาลคนหนึ่ง แล้วก็ เจ้าของเจ้าของโลอ่าอะไรนะ เจ้าของฟาร์มเห็ดนุนุจิลาใช่ไหมที่กาฬสินธุ์นะฮะ ที่เป็นคนก่อตั้ง เห็ดเห็ดอะไรวะเห็ดเห็ดบดใช่ไหม เห็ดขอนขาว เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอจะเอาเห็ดมา เยอะไหมอาจารย์ ฮะทำเห็ดจนรวยแล้วก็แบ่งปัน ก็มาหาอาจารย์นี่แหละ ไปวัดมาไปนอนวัดสามร้อยวันก็มาแล้ว พอมาเจออาจารย์วิทย์ชี้ไปตรงๆแค่นั้นแหละ ปั้งเลยเกิดความเข้าใจอ๋อมันเป็นเช่นนี้เอง แล้วก็ท่านคุณพยาบาลท่านก็ เดินปัญญามาแต่ก็ ไปจับตัวรู้สติจับตัวรู้อยู่สติเขาไปจับแน่นอยู่ข้างใน ก็เลยทุกข์ พอเจออาจารย์วิทย์ดึงออกมาก็อ๋อเข้าใจเกิดความสว่างตอนแรกไม่ยอมรับผมนะขนาดมาปลดล็อกกับผมนะเธอบอก อืม เธอบอกว่า เห็นรูปลักษณ์อาจารย์ก็ยังขนาดมาแล้วก็ยังนั่นอยู่ แต่พอเห็นอาจารย์สอนมาสามวัน สามสี่วันนะ เธอบอกว่า จนน้ำตาไหลนะคุยกับอาจารย์ อาจารย์ต่างจาก สิ่งที่เห็นใน YouTube มากเลยเพราะอาจารย์มีเมตตามากสอนลูกศิษย์ ทั้งวันพูดไม่สบายก็ยังสอนเสียงแหบเสียงแห้งก็สอนเพื่ออยากจะให้เราเนี่ยเข้าใจให้เห็นความจริง อืม แล้วก็ไม่ถือตัวถือตน นั่งจะนั่งยังไงก็ได้กินข้าว ก็บางทีก็ทำกินย่างปลาวันนี้ลูกศิษย์ชอบย่างปลาซื้อปลากดมาแล้วก็ย่างปลาให้ลูกศิษย์กิน ผมไม่มีตัวตนอยู่แล้วครับ ธรรมะก็คือส่วนธรรมะแต่ตรงนี้ผมก็อยู่แบบ คนปกติไม่มีสูงมีต่ำ ลูกศิษย์ถึงรักผมนะฮะคนที่เข้ามาสัมผัสผม คนที่ไม่ยังไม่ได้สัมผัสผมไม่รู้อะไรหรอกยิ่งเห็นกูในคลิปเนี่ย เนี่ยกูด่าแม่งอย่างเดียว มึงต้องผ่านโทสะก่อน นะฮะกูจะบอก ไม่งั้นผ่านกูไม่ได้หรอก อืม แป๊บนึงเดี๋ยวเล่ากันไป พวกคุณทั้งหลายหัวข้อแรก เวลาด่ากันเรื่องธรรมะพวกคุณตกอยู่ภายใต้อารมณ์ แต่เวลาผมด่าไปอ่ะผมด่าไปอย่างนั้นแหละ ในคลิปอ่ะ นะฮะ แต่ผมอยู่เหนืออารมณ์ และนี่คือสไตล์ของอาจารย์วิทย์ในการกระแทกกระแทกโทสะพวกมึงอ่ะ นะฮะ อืม พวกให้พวกมึงว่าเอออาจารย์วิทย์ทำไมเป็นคนอย่างไอ้คนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ทำไมพูดจาดีๆกัน ก็มึงคิดไปแล้วเวนมึงปรุงไป มึงไม่เห็นตัวมึงเอง นะฮะ นี่คือธรรมะแนวกระแทกโทสะ มึงไม่เห็นมึงไม่ผ่านตัวหยาบเนี่ยมึงอย่าคิดมึงจะไปเห็นตัวดีได้ไง ตัวตัวพอใจมึงได้ไงตัวไม่พอใจมึงยังไม่เห็น นะหัวข้อต่อไป อาจารย์วิทย์แม่งหนึ่งหนึ่งเดียวมันมีคนมาว่าผมเนี่ยหลายคนช่างหัวมึง เก่งอยู่คนเดียวใช่กูเก่งอยู่คนเดียวกูกูตรัสรู้ธรรมไง เออ กูตรัสรู้ธรรมอันเดียวกันกับพุทธเจ้าอ่ะ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอ่ะ อืม ผมจะบอกแล้วกูตอบได้ทุกคำถามแต่ต้องเป็นลูกศิษย์นะเว้ยต้องมาหา อย่าไปนั่งตอบอันนี้ไม่ตอบหรอก เรื่องอะไรไม่ตอบเหนื่อยไปรับพลังงานลบ ถูกไหม อืม ผมไม่เคยลบหลู่พุทธเจ้า ผมจะบอกพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาผมแต่พระองค์ไม่ได้สอน ธรรมะผมผมบรรลุธรรมเอง และตรัสรู้ชอบด้วยตัวผมเอง ผมไม่มีอาจารย์ นะฮะผมศรัทธาพุทธะ เพราะผมไม่มีโอกาสตอนช่วงนั้นนะผม หาเช้ากินเย็นหาเช้ากินเย็นเลยไม่มีโอกาสที่จะไปหาครูบาอาจารย์ไงมันก็เลย เพราะว่า เขาเขาสั่งมา คุยสนุก ให้ผมต้องมาเป็นผู้ถ่ายทอดธรรม ผมก็เลย ต้องลำบากทางชีวิตไปไหนไม่ได้ต้องบรรลุด้วยตัวเองตรัสรู้ชอบด้วยตัวเองนี่ไง ผมไม่มีอาจารย์ผม ปฏิบัติมานะฮะไม่ใช่ว่าผมไม่ปฏิบัติถ้าใครคิดว่ากูไม่ปฏิบัติเนี่ย พวกมึงอะคิดผิดแล้วไอ้เวรกูไม่ค่อยพูดหรอกกูขี้เกียจพูด อืมผมปฏิบัติมาฝึกสติมาฝึกสมาธิมาแต่ผมไม่เคยหมดสงสัย จนผมรู้ว่าวันหนึ่งผมหลง ผมหลงความจำความคิดความรู้ อ่าจึงเกิดเวทนาบีบคั้น หาทางออกจากอุปทานธรรมที่ตัวเองปฏิบัติ มันขึ้นมาสร้างมันขึ้นมาไม่เจอนะฮะ แม่งวนเป็นงูกินหางพอผมรู้ว่าผมหลงปรมัตถสัจจะมันพลิกออกมาให้เห็นเอง ถึงบางอ้อครับเกิดความสว่างไสวไม่หลงอีกต่อไป ผมถึงบอกว่าแม่งมโนเนี่ย มโนกรรมนี่มันร้าย นะฮะ นะฮะมันร้าย ดีนะ ผมไม่หลงความรู้ต่อไป นะฮะพอพลิกออกมาไม่หลงความรู้ไง พุทธจำแรง ไม่งั้นวิปัสสนูเกิด เกิดความอยากจะสอนคนอยากจะนู่นอยากนี่ผมไม่เคยอยากจะสอนคน ผมหว่านธรรมะไปอย่างนั้นแหละ นะฮะ ไอ้ส่วนลูกศิษย์ที่มันมาอยู่กับผมเนี่ย มันหลงความรู้มันเกิดตัณหามันไม่เห็นตัณหามันอยากจะสอนคนอยากได้รักสักการะทำเป็นไม่เก็บตรงเก็บตังไอ้เวรสันดานหมา ไม่เก็บตังพอได้รถจากกูไปล่ะพวกมึงอะ เข้าทางละ มึงสร้างภาพได้ไม่นานหรอกไอ้เหี้ย กูจะด่ามึง อืม ไม่งั้นผมหลงวิปัสสนูไม่งั้นคงไม่ได้ตรัสรู้ กลับไปหลงความรู้ต่อไปนะฮะ อืม ทุกวันนี้ผู้คงแก่เรียนออกมาสอนธรรมเยอะแม้แต่เด็ก นะฮะ ไอ้น้องไหนน้องเหนยอะไรน่ะก็เอาสัญญามาสอนทั้งนั้น พูดดีๆ พูดดีๆ สุดท้ายก็หนีไม่พ้นรูปแบบกรรมฐานหาตัวจบ ไม่เจอมั่วไปหมด พวกคุณน่ะหลงความจำความคิดความรู้ ถ้าคุณรู้ว่าคุณหลงเมื่อไหร่นั่นแหละ คุณถึงจะเกิดดวงตาเห็นธรรม
พุทธเจ้าเอ้ไม่ใช่พุทธะจริงๆถึงจะเกิดไม่งั้น คุณก็ไม่ผ่านพุทธจำแรง มโนกรรมไง ตัวนี้แหละมันเห็นยาก นะฮะ
โอเคหัวข้อต่อไป ขอคิดคุยหน่อย ใครจะคิดยังไงกับกูมันก็คิดไปเถอะนะฮะไม่ได้ว่าเลยทำไปเถอะ เพราะผมเป็นผู้ถ่ายทอดธรรมผมเอาแก่นมาสอน สิ่งที่ผมตรัสรู้ สิ่งเดียวกับพุทธเจ้าเช่นที่ผมจะพูดต่อไปนี้ผมกับพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องเดียวกันอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือตรัสรู้ความไม่มีนะฮะ และช่วยคนมามากต่อมาก จนสร้างลูกศิษย์เยอะแยะลูกศิษย์นอกรีตที่ยังเข้าไปถึงธรรมก็ปลีกตัวออกไปมันอยู่กับผมไม่ได้นะฮะคนที่มันยังมีกิเลสอยู่ มันจะเป็นศิษย์อยู่ในกลุ่มของผมไม่ได้มันจะกระเด็นออกไป โดย ธรรมชาติคัดสรรนะฮะคนไม่ดีมันหลอกผมได้ไม่นาน ผมเป็นคนเมตตาสูงนะฮะกับลูกศิษย์ นะครับแต่พวกมันอะ ทำลับๆล่อๆไงใจมันไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรกมันไม่ทิ้งวาสนาเดิม ไอ้ตัวที่มันเคยทำเหี้ยๆมาน่ะ เพราะอะไรเพราะมันยังเข้าไม่ถึงแก่นธรรม ฮะ ผมตรัสรู้เรื่องเดียวกับพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็คืออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้ความไม่มีนะฮะจึงเห็นแจ้งว่ามันมีขึ้นมาได้เช่นไรวัฏฏะสงสาร อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือความรู้อันสูงสุดนะฮะ นี่ไงความรู้อันสูงสุด รู้ทั้งหมดนะฮะ พระพุทธเจ้าและสาวกพุทธะเท่านั้นที่จะได้ ตรัสรู้ตรงนี้คือการสะสมบารมีมาถึงจะตรัสรู้สิ่งนี้ได้ อย่างนั้นพุทธเจ้าก็เต็มโลกสิว่าพระอรหันต์มันจะหลงกันเหรอ คนที่หลุดพ้นจริงๆก็เต็มโลกสิวะ นะฮะ ผู้ที่ พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าและสาวกพุทธะเท่านั้นที่จะได้สะสมบารมีมาถึง ตรงนี้ถึงจะตรัสรู้สิ่งนี้ได้คือผู้ถูกเลือกจากธรรมชาตินะฮะ จะเกิดขึ้นภายใต้บารมีของพระ ภายใต้บารมีธรรมของพระพุทธเจ้า พระเจ้าองค์นี้แหละผมไม่รู้ว่าองค์ไหนผมมีองค์เดียวจะ เกิดขึ้นภายใต้บารมีธรรมของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเพื่อสารงานต่อให้ครบอายุธรรม ศาสดา พวกที่คึกขนองปาก ว่ากูเก่งกูรู้ ว่ากูอ่ะเก่งกูรู้อยู่คนเดียวว่ากูหลงอย่างนั้นอย่างเงี้ย อ่า ว่ากูหลงอย่างนี้บ้าง อย่างนั้นบ้าง กูจะบอกพวกมึงอะประมาทอยู่ระวังเถอะชาตินี้มึงไม่มีวันที่จะได้เจอธรรมแท้หรอกแต่เมื่อไหร่มึงสำนึกได้ยอมศิโรราบกูจะชี้เส้นทางแห่งการหลุดพ้นเป็นอิสระที่แท้จริงให้มึง คือตัวจบ พ้นจากมโนกรรม แล้วมึงจะปฏิเสธกูไม่ได้ตรงเนี้ย
อืม
นะฮะ ลูกศิษย์มาแต่ละคนเนี่ยกูบอกเลย
อืม ตอนนี้ผมก็มีคุณจิ๊บ คอยช่วยกระแทกในกลุ่ม คุณจิ๊บเป็นลูกศิษย์ที่จงรักภักดีนะ มีความรู้เยอะในลูกศิษย์ที่ผ่านมานะผมบอกเลยว่าคุณจิ๊บเป็นคนที่มีปัญญาเยอะเพราะว่าปฏิบัติมาจนเต็มสั่งสมบารมีมาทำมาทุกภพทุกชาตินะ มาชาติที่แล้วนี่ก็ชาตินี้ก็เก่งเหลือเกิน แยกธาตุแยกขันธ์ได้หมดเนี่ย หลงรู้มาเหมือนกันแต่สุดท้ายอ่ะรู้หมดนะ อาจารย์จับพลิก เธอถึงยอมศิโรราบ แล้วก็สอนทำเนี่ย ตอนนี้ก็ช่วยคนหลุดหลายคนแต่ขี้เกียจไปคุยเดี๋ยวหาว่ายกยอมาปั้นเดี๋ยวจะเป็นเหมือนไอ้สองตัวนั่นน่ะที่มาอยู่กับผมน่ะ นะฮะไอ้พวกนั้นยังขี้เป็ดยังไม่ถึงธรรมตัวนี้ ถ้าถึงธรรมตัวนี้เนี่ยมันจะรู้มันจะ ไม่ไม่คิดคดทรยศกับอาจารย์ผมจะบอก มันจะรวมเป็นหนึ่ง นะฮะ แล้วคุณจิ๊บก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากกับผม อืม นะฮะหัวข้อต่อไป มันไม่มีอะไรไม่ใช่ มันไม่มีแต่มันมี มันมีอยู่ ตรงนี้แหละแม่งเห็นยากรู้ยากเกิดปัญญายากนะคิดเอาก็ไม่ได้นะ พวกคุณไม่สามารถที่จะเข้าใจมันได้หรอกไอ้ตรงเนี้ย อืม หัวข้อต่อไป ศีลไม่ใช่ปาณาติปานะเว้ย แต่ศีลที่แท้จริงคือปัญญา พวกคุณไปไปทำแก่นลายแก่นคำสอนพระเจ้าหมดเลย ไปบอกว่าต้องมีศีลอย่างนั้นอย่างนี้ต้องรักษาศีลพระเจ้าว่าสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์ เพราะมันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้พระพุทธพระองค์พูดเรื่องไตรลักษณ์แล้วก็เรื่องมรรคมีองค์แปด เออ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแล้วก็อนันตลักขณสูตรและปริยาย สูตรอะไรนะ ว่าด้วยการหลุดพ้นเห็นไหม เพราะพระองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณไม่ได้ตรัสรู้เรื่องสติเรื่องสมาธินะเว้ย แล้วก็ไม่ได้ตรัสรู้อริยสัจสิบไอริอริยสัจสี่อันนี้มันเกิดขึ้นทีหลังอย่างหลังจากพระองค์เห็นความไม่มีเห็นแจ้งหมดแล้วถึงเห็นว่าทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันมาทีหลังกูจะบอก สิ่งที่ตรัสรู้ก็เลยคือคือตรัสรู้ความไม่มี แต่มันมีขึ้นมาได้ไงนี่แหละทำให้พระองค์รู้ว่ารู้ภพภูมิทั้งหมดกูก็เช่นกัน จิตเปรตจิตนรกมันอยู่ในพวกมึงทุกคนนะภพภูมิมันอยู่ครบหมดเลยตอนมึงนั่งสมาธิมึงเป็นพรหมแล้วมึงออกจากสมาธิมึงมาเจอผัสสะอะไรมึงโกรธมึงก็เป็น เจ้าตัวโทสะตกนรกอ่ะ ถ้ามึงใจดีอยู่มึงก็เป็นเทวดาแล้วมันไม่เที่ยงสักตัวกูจะบอกไม่ใช่เทวดาที่พวกมึงฟังกัน ว่าโอ้ยเป็นชฎาแหลมๆไปเกิดเป็นเทวดาแล้วมาฟังคำพุทธเจ้าพุทธเจ้าสอนเทวดาอยู่ในจิต ว่ามันไม่เที่ยง อสุรกายก็ไม่เที่ยงเปรตก็ไม่เที่ยงเมื่อไรเมื่อไหร่คุณมีความโลภอยู่ในจิตอยากได้ของคุณนั่นแหละคุณเป็นเปรตแล้วแต่มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน มันไม่สามารถเป็นอยู่ในนั้นตลอดหรอก
ฮะมีเหตุปัจจัย
อย่างเช่น พวกคุณสอนกันรักษาศีลแล้วอ้างว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าสอน สิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์ พุทธเจ้าสอนให้เห็นความไม่เที่ยง ทุกสรรพสิ่ง บังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา จะยึดให้คงทนยังไง ใช่ไหมฮะคุณจะยึดให้มันคงคง คงทนยังไง ผมสอน ให้คุณ อืม รู้ นะฮะ ทุกอย่างด้วยปัญญา นะฮะ ไม่ใช่การรักษาอันนั้นมันสัญญานะฮะ ศีลคือ ศีลความหมายของมันก็คือปัญญา ไม่ใช่สัญญา เราไม่ต้องรักษาอะไรไม่ต้องทำอะไร คนที่มาหาอาจารย์วิจะรู้เลยว่าเออจริงไม่ต้องทำ ท่านอาจารย์ชี้เห็นเลยต่อหน้าต่อตาเลย เห็นประจักษ์เลย ไม่ต้องไปนั่งสอนกันไปดูสภาวะจิตไปดูจิตอย่างนั้นอย่างนี้ไปนั่งเล่าแต่เรื่องบ้าบออะไร ผมเล่าสตอรี่ไปอย่างเดียว นะฮะอยู่ที่ยึดไม่ยึดถ้ายึดผม ชื่นชมผมก็ไม่เห็นกิเลสหรอก ถ้าเกลียดผมก็ไม่เห็นกิเลสนะฮะ อืมคำว่ากิเลสแม่งก็สมมุตินะเว้ย เออ ที่จริงมันเป็นปรมัตถ์ปรมัตถ์กับสมมุตินะฮะแต่มันต้องวิมุตติหลุดพ้น คนที่วิมุตติหลุดพ้นนะฮะแล้ววิเวกแล้วเข้าสู่การตรัสรู้ธรรมคนนั้นถึงจะเป็นผู้ถูกเลือกนะฮะ ตอนนี้ตัวแทนของผมก็คือคุณจิ๊บ ลูกศิษย์ผม คนเลวออกไปคนที่จริงจัง ก็เข้ามาแทนนะฮะไม่ได้ยกยอปอปั้นนะฮะ แล้วเธอแรงเหมือนผม คนที่จะสอนธรรมะต้องแรงผมยกให้เป็นมหากัสสปะ สมมุตินะ อ่า นะครับ สอนจิตสู่จิตเหมือนกันกับผมกระแทกเลย อ่าแต่อย่าประมาทในธรรมอาจารย์เปิดดวงปัญญาชี้ทางให้แล้วต่อให้พลิกออกมาแล้วก็อย่าประมาทในธรรม มึงอย่าคิดว่ามันง่ายมโนกรรมมึงอ่ะมันไม่ได้ไปง่ายๆนะกูจะบอก เออถ้ามันลงขันแล้วมันต้องออกทางอายตนะให้หมดนะเว้ยมันลงขันมันยังอยู่ในขันอยู่นะเว้ยมันกำเริบอยู่ได้ตลอดนะเว้ย ผมจะบอกมึงต้องประหารมันจนเด็ดขาดนะเว้ย เออเพราะตัวนั้นมันเป็นตัวก่อภพชาติเลย มึงไม่ใช่การไปนั่งดูลมหายใจอ่ะไปละความคิดไปบอกว่าความคิดเป็นภพเป็นชาติแล้วไปอยู่กันนิ่งๆน่ะ เอออย่างเก่งน่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าพรหม มึงติดติดสังโยชน์ นะฮะ มันก็เลยมีโสดาสกินานาคาไงแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นพระเป็นพระอรหันต์ด้วย ที่ไหนได้
โดนพุทธจำแรงหลอกไปเลยมโนกรรม นะฮะ
ทีนี้ไม่เข้าใจอาจารย์วิทย์ไปเห็นอาจารย์วิทย์อยู่แบบเฮ้ยทำไมแบบนี้ได้ ทำไมต้องอย่างนี้ก็มึงมโนกรรมหลอกมึงอยู่ไงมโนกรรมมึงได้ยินได้ฟังมา
มันเชื่ออย่างนั้น อืมผมบอกไม่มีอะไรเชื่อหรือไม่เชื่อ พวกมึงคิดไปแล้วเห็นกูอย่างเงี้ย กูถอดเสื้อสอนธรรมะอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยก็เกลียดผมแล้ว เห็นไหมถอดเสื้อพอดี
ขี้เกียจใส่
นะก็เลยสอนธรรมะไปเลย เออนั่นแหละระวังมโนกรรมของคุณดีๆแหละตัวนั้นแหละมันจะคอย อย่าคึกขนองแล้วกันมันจะปิดกั้นธรรมแท้ ไม่เห็นหรอก เออกูเนี่ยตรัสรู้ทำแบบพุทธเจ้าเพราะฉะนั้น หนึ่งเดียวในโลกนะฮะในยุคนี้ด้วย
นอกนั้นก็มีผู้รู้แหละหลายๆคนนั่นแหละ แต่อาจารย์วิทย์บอกว่าเบอร์หนึ่งอาจารย์วิทย์ตรัสรู้ธรรมแค่นั้นเอง แล้วไม่ต้องมานั่งสอนกัน แบบนั้นไม่ต้องมานั่งปฏิบัติไม่ต้องมานั่งเรื่องศีลเรื่องนู่นเรื่องนี้ชี้กันไปตรงๆเลย แล้วก็นั่งอยู่ครับลูกศิษย์เท่าเทียมกันเนี่ย บางทีลูกศิษย์นั่งเก้าอี้ด้วยอาจารย์วิทย์นั่งเสื่อ นะ
ลูกศิษย์ว่าเฮ้ยอาจารย์ขออนุญาต
ไม่ไม่ต้องขออนุญาตนั่งเลย
อยากนั่งตรงไหนก็นั่งอยากนั่งบน ไอ้ ห้อยขาลงมาบนขื่อก็นั่งไปเลย ผมไม่มีเรื่องคิดเรื่องแบบนี้ ผมเอาธรรมะให้คนอย่างเดียวเวลาผมปลดล็อกลูกศิษย์ ผมไม่ถือตัวจะถือตอนวิธีกรรมนี่นั่นเอง ให้เคารพให้เคารพในธรรมะที่อาจารย์จะเผยให้มโนมันยอมหลังจากนั้น สบายสบายเป็นกันเอง ไม่มี ว่ายกตัวข่มท่าน
อันนี้มันเป็นนิสัยผมมาตั้งแต่ไหนแล้วผมเป็นคนไม่ยึดถือตั้งแต่ผมยังไม่มีธรรมะ นะฮะผมไม่มีอัตตาแบบนี้ มาตั้งนานแล้ว
เออ
ถ้าไปครูบาอาจารย์อื่นเอ้ยมึงจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มึงมีตัวตนยังไงมึงมีมานะไงนั่งต่ำกว่าเสมอกันก็ไม่ได้ไง
พวกมึงมันมานะเยอะ เออกูทำอาหารให้ลูกศิษย์กินด้วย อืม
เพราะกูไม่ถือตัวถือตนแต่ปากกูไม่ดีเพราะกูกำลังกระแทกโทสะพวกมึง ในคลิปอะ แล้วถ้าใครที่สัมผัสผมนะ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
รักเพราะผมทำให้คนหัวเราะอย่างเดียว แต่เนี้ยผมทำให้คนร้องไห้นะฮะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นเรื่อง เฮฮานะฮะแต่มันแฝงด้วยอะไรบางอย่างนะฮะ มันไม่มีอะไร ยังไงคำนี้แต่มีอยู่ เฮ้อ แล้วคิดเอาไม่ได้นะเว้ย มันต้องเกิดญาณชนิดหนึ่งมาเห็นนะเว้ย เห็น แล้วเข้าไปยึดถือมันมันต้องวิมุตติหลุดพ้นนะเว้ย ธรรมะไม่ใช่มานั่งสอนกันเลย แค่ดูลมหายใจอานาปานสติหรือพุทโธเนี่ยมึงคิดว่ามึงมึงติดพรหมหมดหรอกูจะบอก มึงหลงหมดแหละ มึงหลงโดนมโนหลอกหมดแหละมโนมันสูงสุดสามสิบเอ็ดภพภูมิเว้ยสูงสุดของมโนก็คือพรหม นะที่ละสังโยชน์อ่ะคือพรหม สูงสุดของวิปัสสนาพิจารณาอย่างโยนิโสก็คือวิปัสสนู นะ ผมจะบอกที่มาสอนกันเนี่ย ว่าอย่างนั้นต้องอย่างเงี้ย พวกทำสมาธิพวกละความคิดละอารมณ์เนี่ย เออละออกละออกเจริญลมเอาตัวมโนกรรมมโนวิญญาณไปอยู่กับลมนั่นแหละพรหม ผมจะบอกอีกพวกหนึ่งไปเพ่งจิตให้ว่าง นั่นแหละอารูปประพรหมไปสร้างสัญญาจนแข็งแรงตายมันก็เข้าไปตรงนั้นแหละนะฮะ แล้วคนพวกนี้จะอยู่ลำบากไอ้พวกพรหมเนี่ย เขาจะต้องบวชข้างนอกเป็นกิเลสหมด แล้วเขาจะไม่เข้าใจผมเขาเห็นว่าเอออย่างนี้เหรอก็พวกมึงไม่เห็นสันดานมึงอะอยู่ข้างในนะมึงคิดอยู่มึงปรุงอยู่ มึงมัวแต่ละมันจนมึงไม่เห็นพฤติกรรมมันไง มันหลอกมึงอยู่ เพราะมึงมัวแต่ละ อืมเห็นมันคิดไปตามๆเจริญลม เจริญพุทโธอยู่นั่นน่ะ มึงก็เลยไม่เข้าใจมันใช้มันไม่เป็น เออ แต่เวลาอยากกินอยากอะไรนี่โอ้ยมึงมึงใช้มันเลยไม่รู้เลย ว่ามันคือกิเลส แต่กูอยู่เหนือกิเลสผู้ห่างไกลกิเลส แต่ใช้กิเลสกิเลสเป็นทาสกู
ผมเป็นนายกิเลส สมัยก่อนผมเป็นทาสมันผมพลิกออกมา อยู่เหนือมันนี่คือกิเลสเมื่อก่อนกิเลสมันครอบผมอยู่ พอผมไม่หลงแล้วผมพลิกกลับเลยธรรมะของพุทธเจ้ามันพลิก นะฮะมันพลิกไปอีกมุมหนึ่งคนละเลเวล ลูกศิษย์ผมนี่เตรียมตัวจะมาพูดกับผมว่าจะเตือนยังไงจะทำยังไงพอมาเจอผมแค่นั้นแหละ ไอ้สิ่งที่เตรียมมาเนี่ยหายหมดใช้ไม่ได้ นะฮะ นิ่งของจริงนิ่งกันไป
โอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ยี่สิบสามนาทีนะฮะเน็ตไม่ค่อยดีเดี๋ยวโหลดช้างั้นแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ